เอาไป เออเอามานั่งพักก่อน
โอ้ยเมื่อกี้ล้มอ่ะเจ็บตูดมากเลย เจ็บก้นสุด
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมากับช่อง Annett อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสโนว์บอร์ดกันค่ะ คือครั้งแรกในชีวิตเขาเลยนะคะ ไม่เคยสโนว์บอร์ดเลยในชีวิตแล้วทุกคนดูข้างหลัง สูงมาก ฉันจะรอดไหม วันนี้ก็คือมาเป็นภาระของเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสมาชิกวันนี้ว่ามีใครบ้างนะคะ สมาชิกของเราวันนี้คนแรกนะคะ น้องตัวเล็กนะคะ คุณหมอนะคะ เอาวันนี้ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ ดูแลเขาด้วยนะ
ได้จ้าจะดูแลเต็มที่จ้า วันนี้ดูซิกี่ตุ๊บ
<laughs> เอ้ย <laughs> อ่าส่วนนี้บีนะคะ คือให้ยืมอุปกรณ์ทุกอย่าง เขาคือไม่ต้องอะไรสักอย่าง
เนื่องจากอุปกรณ์เยอะเกิน
ใช่บีคือมีทุกอย่างเขาก็เลยได้แบบเนี่ย ได้ทั้งรองเท้าทั้งอะไรอย่างเงี้ยใจดีมากเลย ไป let's go
ช่วยกันใส่รองเท้านะครับ ตอนนี้เป็นไงมั่ง
เหนื่อยแล้วอ่ะ แค่ใส่อุปกรณ์อ่ะสุดๆอ่ะ
คือขามันต้องแน่นเพราะว่ามันจะใช้แบบ ตรงช่วงหน้าแข้งบังคับ แล้วก็หมุนๆให้มันแน่นๆอ่าก็เอาอันนี้ครอบไว้ก่อนหนึ่งอันครอบไปเลย
ทางนี้เนาะ อ๋อ
อ่าฮะ อ่า ใช่ หิมะจะได้ไม่เข้า
อ๋อโอเคทำข้างนี้
เอามือยัง โอเค ชุด
เหนื่อยยัง
เหนื่อยละ
เหนื่อยละ
<laughs> เหนื่อยแล้ว
เทกลับบ้านไปนั่งกินข้าว
เรียบร้อย ตอนนี้เราก็เข้ามาเช่าสโนว์บอร์ดกันนะคะ พนักงานมีคนเดียวคิวยาวมาก แล้วก็เดี๋ยวจะซื้อเป็นเหมือนเป็นหมวกเป็นผ้านะคะคือมันหนาวหนาวมาก
เออเออ เออ เออเออถ้าเกิดเป็นน้ำแข็งเลยมันไม่เกาะ
สู้นะ มาเลย นั่ง นั่งตรง
ยังไงแม่
เออ ปิดเนาะปุ๊บ อ่า
จริงๆถ้านั่งถ้านั่งหลายคนมันก็จะออกเฉียงๆเนาะ
อ๋อ เอาจริงวะแค่นี้สนุกแล้ว
ปิดไหม
พอละพอละ
ปิดไหมเปิด
แค่นี้สนุกแล้วอ่ะดี
อ่ะ อ่า
พอแล้วป้ากลับ
ไม่ได้นะ
แล้วคืออากาศเย็นน้ำมูกไหลเวอร์
อืม ตอนนี้วันนี้อากาศดีแดดออกด้วยนะ
อุ้ยเป็นโอวิวสวย
เหรอปุ๊บเบาะ เด็ก เออฝั่งนี้ มองไม่เห็นเลยจ้ะ
แต่ก่อนน้องก็เล่นสกีท้าทายอย่างนี้เนาะ ถ้าถ้าจะเล่นถ้าเล่นเด็กต้องต้อง น้องไปต้อง
เขาเตรียมสำหรับสอบ
ถ้าเกิดเราเล่นเราเล่นเองมันก็จะแบบ เราก็จะเหมือนเดิมเราไม่
ตื่นเต้นไหม
มากแค่คืนนี้ก็ตื่นเต้นแล้วว่าพุ่งตรง มันยังไม่หยุดขึ้นเลยอ่ะเราต้องไปสูงแค่ไหน
เกือบสองกิโลเมตรเนาะ
อืม
ขาลงประมาณ
สองกิโลเมตรนี้ฉันจะใช้เวลาทั้งหมด
ฮะบ้ามันห้าไม่ใช่เหรอเส้นเนี้ย
หนึ่งจุดห้าหรอ
โอเควันนี้ฉันจะทำเวลาทั้งหมดสองชั่วโมง
ลิซซี่ครั้งแรกกี่ชั่วโมงนะ
สองชั่วโมงจุกจุก
สองชั่วโมง
ไม่เป็นไรลิซี่เธอมีฉันเป็นเพื่อน
กรุบ กรุบ นอกนั้นก็คือแบบ
อุ้ยแต่มันมันดูสูงมากเลยอ่ะเขาจะไหวไหมวะเนี่ย
ไหวเบรกลงแบบได้เลย
เด็กลง
อ๋อฉันเห็นรอยเท้าแล้วฉันอาจจะต้อง
ดูดูจากดูจาก skill ดูจาก skill เมื่อกี้แล้วก็น่าจะน่าจะไหวอยู่นะ
ใช่ดูจาก
ใช่ดูจากการถีบบอร์ดเมื่อกี้น้องว่าไหว
แสดงว่ามีคนขึ้นไม่ได้มันหยุด
ไม่ไม่ข้างบนก็ข้างนี้มีคนล้มตรงนั้นมันก็ข้างล่าง
เกิดปัญหา เออใช่
แต่มันเร็วเมื่อกี้ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากจริงแบบเฮ้ยอะไรนะต้องนั่งใช่ไหมอะไรเงี้ยเพราะเขาไม่เคยนั่งอะไรแบบนี้เลยครั้งแรก
ยังงงๆอยู่อะไรอะไร เออ
Happening so fast.
ใช่คือมันแบบเกิดขึ้นเร็วมากขยิง
นั่งนั่งลิฟต์ไอ้นี้ขึ้นไปน่าจะประมาณห้านาทีปะ
เดี๋ยวฉันนั่งลงกันเลยแล้วกันนะเจอกันข้างล่าง
บ้า
โอ้ยกลัว
อ่าใกล้ละใกล้ละ สวยมากวันนี้แดดออกถือว่า มาได้เออมาได้ถูกวันมากอากาศดีปกติถ้ามาแบบมัวๆมันก็จะแบบถ่ายรูปไม่ค่อยอู้
โอ้เด็ก
เด็ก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 
น่าจะเจ็ดขวบ เจ็ดแปดขวบ
ความที่เด็กเล่น
ดูนะเดี๋ยวนะจะกระโดดเหล็กต้องนำไปกระโดด
เป็น
อันนี้เป็นโรงเรียน
เดินเหนื่อยยัง
เหนื่อยแล้ว ตื่นเต้นนะแก ใส่เลยเหรอใส่เลยปะหรือว่า
โอ๊ยไปต้องไปอีกหน่อยนึงเพราะตรงนี้มันเป็นชันแล้ว
ต้องไปอีกโอเค ขึ้นมาข้างบนแล้วนะ ตอนนี้คือนั่งอยู่นะคะ จิตใจยังไม่พร้อมที่จะเล่นกลัวมาก ง่ายเลย ให้ตายเถอะ
แค่เออลืมสอนลุกขึ้นอ่ะ เออแล้วก็ ค่อยๆลุกขึ้น
ฉันยังลุกไม่ได้เลยมันถลายเลย
เฮ้ยเน็ตเก่งเนี่ยแหละ มีการเบรกลงนะ แน่นอนสุดยอด อุ้ยถือว่าเก่งเบรกลงได้ขนาดเนี้ย เยี่ยม อ่าแล้วก็ออกทาง เป็นไงบ้าง
โอ้
ไหนบอกความรู้สึก
มันต้อง concentrate สุดๆ นิดนึงให้แบบมี
ใช่
balance เนาะ
ใช่
เมื่อกี้คือฮึบเลยนะแบบฮึบต้องขึ้นละ
เอ้ยแต่ถือว่าเก่งมากสุดยอดถือว่า balance ดีมาก
น้ำมูกก็ไหลด้วย ไปต่อกันไหม
ป่ะ
เอ๊ะอะไรนะ
เ
เน่私はアイリンです。
ออ
Welcome to Kongsberg.
เหนื่อยคะ แต่สุดยอดนะถือว่าเก่งมากเลย มันไม่ชันมันไม่ชัน แพน แพนให้ดูแล้วคือ หา หาที่เกาะหาที่เกาะ ต้องปล่อยน้องนะ
โอ๊ย
ไหวไหม
เจ็บตูด ลง เอา เอาตูดลงเมื่อกี้ เจ็บระบมไปเลยอะ
อืมก้นกบไปหมดแล้ว
เออ ไปหมดแล้ว อ้า ถ้าไอตอนที่ไม่ลงก้นกบอันนั้นนะป่านนี้จะดีขึ้น เจ็บแค่ตอนนั้นตอนเดียวเลย แต่มันลงแรงจริงเขาลงแบบปาก เออ
เข้าใจเล่นสโนว์บอร์ดฝึกเล่นใหม่ๆอย่างนี้เลยต้องใจสู้
ไอ้นะ
ฝึกเล่นใหม่ๆต้องใจสู้
เออใช่ เราดูทางข้างหน้าโคตรน่ากลัว เลย
ไหนไหนไหนผู้ชมดู
เหนื่อยเอาเรื่องเลยอะ
ใช่
พูดตรงสโนว์บอร์ดนี่โคตรเหนื่อยเลยอะแบบ เหนื่อยมาก จริง ใครไม่เคยเล่นนะ ลองดู ลองดู
สโนว์บอร์ดหัดเล่นยากกว่า ski ski มันมันมันจะเล่นเป็นง่ายกว่าแต่ว่าถ้าเกิดเล่นแรกๆมันก็จะแบบปวดหัวเข่าหน่อยแต่ว่าเขาเขาไม่ค่อยอยาก
เพราะว่ามันต้อง balance ไปด้วยกันใช่ไหม
บาลองเออใช่ต้องสองขาซึ่งถ้าคนเล่นแบบ แบบไอเนี้ยไอโรลเลอร์เบดอะไรเงี้ยเขาก็จะได้ตื่นเต้น
เหี้ยเก่งสัส
เดี๋ยวก็ได้
โอ้
balance ตัวดีมาก
ขนาดมันไม่ไหวกลัว เร็วเกิน ไปเราไปแบบคุณยายดีกว่า สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงไปทุกคน
<laughs> มันไม่ถึงสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ไม่ถึงสิบด้วย ทุกคนตอนนี้ก็คือ จอด เพราะว่าเมื่อกี้คือแบบว่าล้มแล้วแบบก้นกบอะเจ็บอะ เจ็บก้นกบมากเลยตอนเนี้ยเลยต้องพักก่อนไม่ไหว จะบ้าตาย เจ็บก้นกบมาก มาแล้ว เก่งที่สุดเขาน็อกรอบฉันไปประมาณ สามพันแปดร้อย ล้านรอบแล้วนะคะ ดิฉันรอบแรกก็ยังไม่จบเลย ตัวเล็กไปหลายรอบมากแล้วจ้า โอ้ยทุกคนเอาชีวิตรอดลงมาถึงข้างล่างสุดได้แล้ว จะบ้าตาย ปวดตูดมาก สนุกสุดๆเดี๋ยวเราเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆลงมายัง นี่บีมาแล้วชุดเหลืองนั่นน่ะมาแล้วใช่ไหมบีไหม ใช่บีหรือไม่ บีหรือไม่ เฮ้ยบีจริงๆด้วยมาโคตรเร็ว ในที่สุดฉันก็เอาชีวิตรอดลงมาถึงข้างล่างได้ <laughs> yes
เก่งมากโอ้โหคิดอยู่ว่าเร็วมาก
<laughs> มาอีกคนแล้ววันนี้เป็นแก๊งตอนนี้นะคะสั่งอาหารมาจัดเต็มเพราะหิวสุดๆๆพูดเลย
นี่เคยมาเหมือนกันวันหนึ่งที่แบบลื่นมาก
กินไหม
ทบเดียวพอเลย
อร่อยนะ อ้าวเขาไม่ได้ทำงานกันหรอ
ทำแต่เลิกไวไง ต้องน่าถึงนี่บ่ายสี่ ต้องเตรียมตัวแบบกินข้าวก่อน ก่อนปิดจะซอง เอามากระโดดอันใหญ่นี่แหละแล้วมีกล้องถ่ายอยู่ข้างล่าง เต็มที่เลย บิน
อีกแล้วเหรอ
ปีนี้ยังนะแต่คือแบบไอ้ก่อนๆนะก็คือแบบ
บ๊ายบายแล้วนะ
แต่พรุ่งนี้คนน่าจะน้อยอะพรุ่งนี้คนน่าจะน้อยมากๆเพราะโรงเรียนเปิด
บ๊ายบาย